กรมสาธารณสุขแน่นอนนะครับแล้วก็มั่นใจได้ว่าจะมีความปลอดภัยนะครับส่วนมาตรฐานอีกตัวหนึ่งของเราก็คือมาตรฐานชาพัฒนะครับ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะวันนี้ท่านก็จะมานะคะบอกกล่าวถึงความพร้อมค่ะในส่วนของภาคเอกชน แล้วก็กิจกรรมที่จะร่วมกับททท.สำนักงานสุรินทร์เรียนเชิญท่านค่ะ
จังหวัดสุรินทร์ของเราได้นะครับซึ่งตรงนี้เราเองก็สถานการณ์ของโควิดถ้าเกิดมันหมดไปเราคิดว่า
ตรงที่จะไปตลาด ไม่ตรงนั้นผมเห็นอันหนึ่งแล้วก็
เราเองก็จะพยายามผลักดันทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับมีความเฟื่องฟูรุ่งเรืองเหมือนท่านผู้ว่าบอกนะครับแล้วก็มีความรื่นรมอีกด้วยนะครับ
มันจะออกไปตลาดไอ้ตลาดเขียวได้ใช่ไหม ไอ้ตรงหลังสารกะไอ้ตรงที่เขามีตลาดเสาร์อาทิตย์
ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะนะคะต้องบอกว่าฟังแล้วเนี่ย
ผมเคยไปโรงแรม
นะคะเราจะ
เป็นแหล่งของอาหาร
เนี่ย
จะไม่อยู่ในซอยค่ะซอยวัด
นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหมู
อ๋อต้องเข้า
พรหมอะค่ะ
เนื้อวัว
ซอย
ใช่ค่ะ
หรือไก่นะครับหรือไก่แช่แข็งอะไรแล้วแต่นะครับจะออกทางช่องจอม
เข้าไปลึกไหม
ไม่ลึกค่ะจะเข้าไปนิดนึงจะเห็นโรงแรมเลย
ฝั่งทางด่านกัมพู ทางด่านช่องจอมของเราเองนี้นะครับ
ซอยแรก
แล้วก็ของเรา
และที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ค่ะมั่นใจในเรื่องของความพร้อมของเราแน่นอนลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญนางสาวขวัญทวีไทยยิ่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งวันนี้ค่ะ
นะครับเป็นแหล่งอาหารของชาวกัมพูชานะครับเพราะว่าสิ่งออกที่หมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเรื่องของอาหาร
เชียวนะคะ เอาละค่ะประจำที่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายพร้อมพี่ขอเรียกกันเนาะพี่ทองคำกับพี่ทองแท่ง สองข้างลูกสองข้างสองข้างค่ะมา
เดินหน้าขับเคลื่อนกันไปด้วยภาคส่วนหน่วยงานราชการต่างๆนะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียนไว้กับทุกๆท่านการโควิดเนี่ยทำให้เรามีรายได้ทางการท่องเที่ยวลดลง คนที่เข้ามาท่องเที่ยวปัจจุบันในจังหวัดสุรินทร์เหลือประมาณ 300,000 คนเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่ที่เรายังไม่เปิดเมืองค่ะส่วนใหญ่มาแล้วยังไม่พัก
ดิฉันไม่ต้องบอกเลยท่านคงยิ้มตลอดเวลานะคะ ขออนุญาตท่านผู้ว่าด้วย ทองคำกับทองแท่งวันนี้เป็นเด็กดีมากครับ วันนี้เป็นเด็กดีมาก เรียนเชิญนะคะ
จะมีนักท่องเที่ยวฟื้นกลับมานะคะอยู่ที่ประมาณ1 ล้านคนนี่เป็นการคาดการณ์นะคะถ้าสถานการณ์ที่ผ่านมาเราดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็สร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้าน
ว่าอยากจะให้นักท่องเที่ยวนะครับ
อะไรนี่ครับ
ได้เข้ามาในเมืองของเรานะครับ
อร่อยมากค่ะ
แล้วก็มีความ
เป็นอะไร
ของดีเมือง
ปลอดภัย
เนี่ย
สุรินทร์
นะครับโดยที่ทางสถานผู้ประกอบการหอการค้าเราเองก็ได้มีการ
ทอดมันกุ้งทอดมันปลา
อ๋อ
ไป
แล้วก็
ทอดมัน
กำกับแล้วก็ไปทำเรื่อง
ลาบหมูทอดค่ะ ลาบหมูทอดทานไปแล้วค่ะ
ของมาตรฐานต่างๆนะครับเขาเรียกมาตรฐานชานะครับชาในที่นี้ไม่ใช่ชาที่เราไว้ดื่มนะครับชาคือมาตรฐานของความปลอดภัยนะครับที่ผู้นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในจังหวัดสุรินทร์ของเราจะได้รับมาตรฐานสุรินทร์นะครับเขมรสุรินทร์นี้คนกัมพูชาจะรู้จักทั้งประเทศนะครับเพราะเขาว่าเราเนี่ย
ของนั้นเนี่ย ทอดมันกระทงสามกษัตริย์นะคะ
ชื่นชมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบจุดถ่ายภาพอีกหนึ่งจุดนะคะดังมากนะคะ ดิฉันเองก็เป็นลูกค้าประจำนะคะของร้านคุณเสียงฮาราเชิญค่ะขอบพระคุณ โอ้เก่งมากเลย นี่อุ๊ยน่ารักน่าเอ็นดู
รองคอทรง
นาดระยะเอวรัดต้นแขนสังวาล เป็นเครื่องประดับชุดอัปสราสวมใส่ผ้าไหมผ้าปูมนุ่งแบบจีบหยักรั้งชายพก เป็นผ้าคลุมยกดอกมัดหมี่สีสันลวดลายจากผืนผ้าจะบ่งบอกถึงความหมายนะครับ ที่ผู้สวมใส่ ได้อย่างชัดเจนครับ จังหวัดสุรินทร์ มีนางอัปสราแกะสลักที่สวยและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยคืออยู่ที่นี่ครับปราสาทศีขรภูมิท่านจะให้เห็นตรง ข้างๆตรงเสานะครับจะเป็นนางอัปสราแกะสลัก หินทรายที่สวยและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย ทางผู้คิดค้นประดิษฐ์ท่าไล่ลำนำมาผสมผสานใส่กับดนตรีพื้นเมืองจังหวะแรกมีชื่อว่าจังหวะแฮฮอมหรือจังหวะแห่ครับ การนุ่งผ้า
สุรินทร์ พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านเข้ามาเที่ยวชมจังหวัดสุรินทร์และก็มาเยี่ยมเยียนช้างในจังหวัดสุรินทร์นะครับ มา จับจ่ายซื้อหาหรือมาเที่ยวชมผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์นะครับ คืออันดับแรกคือท่านจะต้องมาเที่ยวชม เมืองช้างของเราก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูเลือกหาซื้อประกำสวยๆนะครับ ผ้าไหมงามๆ
One two three ยิ้มค่ะ พี่ๆกดชัตเตอร์เลยค่ะ มาทุกช่องนะคะวันนี้ประมาณ 150 ช่องนะคะ มาแน่นมากสื่อมวลชนของเรา โอเคค่ะ
พร้อมจะเปิดเมืองนะครับ พร้อมทั้งระบบรักษาความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความปลอดภัยทางกายภาพ และความปลอดภัยทางด้านการป้องกันโรคโดยท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วก็อยากจะเรียนว่าสุรินทร์เนี่ย เป็นสิ่งที่ มีสิ่งที่ทุกท่านอยากจะมาเที่ยวชม ตามคำขวัญจังหวัดเลยชัดเจนมาก ช้างใหญ่ไม่มีช้างเลี้ยงที่ไหนมากที่สุดในประเทศไทยเท่าจังหวัดสุรินทร์นะครับผ้าไหมงามผ้าไหมสุรินทร์นะครับมีความสวยงามและมีราคาแพงมากนะครับเป็นบางที่นะครับแต่ความสวยงามนั้นลือไปไกลถึงตลาดโลกแล้วนะครับประคำสวยนะครับประคำก็สวยงามมากเช่นกันเรามีประคำเงินที่สวยงามนะครับอยู่ที่อำเภอโคกศรีเมนะครับ และอำเภอปราสาทศีขรภูมินะครับปราสาทศีขรภูมิเป็นปราสาทที่มีความสวยงาม ไม่รองลงมาจากปราสาทพนมรุ้งนิดเดียวเองนะครับถ้าท่านมาเที่ยวชมท่านจะได้เห็นความงดงามของปราสาทศีขรภูมินะครับ ผักกาดหวานนะครับผักกาดหวานแสนอร่อยเป็นของฝากสำหรับท่านที่มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์แล้ว จะซื้ออะไรไปฝากนะครับนอกจากผักกาดหวานแล้วที่ศีขรภูมิมีกะละแมศีขรภูมิดังไปทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ และก็ข้าวสารหอมนะครับข้าวสารหอมนี่เป็นที่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์นะครับ ชนะเลิศ ทั้งระดับประเทศและระดับโลกนะครับถ้ามาแล้วมีข้าวสาร ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ติดไม้ติดมือกลับไปทานแล้วก็กลับไปฝากญาติพี่น้องด้วยเนี่ยท่านจะได้รับคำชื่นชมจากญาติพี่น้องท่านเป็นอย่างดีนะครับและงามพร้อมวัฒนธรรมที่นี่มีวัฒนธรรม4ชนเผ่านะครับที่น่าศึกษาน่าเยี่ยมชมน่าไปสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของชาวกูยนะครับชาวลาวชาวเขมรนะครับแล้วก็ชาวจีนนะครับที่เป็นที่ที่ รวมวัฒนธรรมที่เขาทำไมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขโดยคนสุรินทร์นั่นเองนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าแล้วก็นะคะหัวหน้าส่วนราชการทั้ง6ท่านด้วยค่ะต้องบอกว่าท่านผู้ว่าพูดมาครบถ้วนจริงๆค่ะสุรินทร์เรามีของดีเยอะมากนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ย เคยแบบว่าเอาข้าวต้องบอกว่าเวลาเราไปกรุงเทพเราก็จะหิ้วข้าวไปฝากคนกรุงเทพบ่อยๆค่ะเขาก็จะบอกข้าวสุรินทร์อ่ะ รู้แล้วทำไมว่าถึงชื่อว่าข้าวหอมมะลิ